รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อแร่ทันพ่อเงินสร้างไหม ถามว่าเนื้อแร่ ผมผมถ้าพูดถึงว่าพระเนื้อแร่นะฮะ ที่ผมชินอ่ะอันนี้เป็นแร่ แร่ต่างจาก เมกะพัดยังไงอ่าอันนี้น่าสนใจ นะครับ ดีเลยเยอะนะฮะ ขอท้ายน้ำนี่อ่าเห็นไหมฮะเมกะพัดเนี่ย
พูดเสียงเบาแล้ว
โอเคโอเคโอเคเสียงดังก็ได้ครับเสียงดังได้ นะก็คือเมกะพัดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าอันนี้คือเมกะพัด นะแต่ถ้าแร่เนี่ยแร่ก็จะเหมือนกับ ไส้ดินสอประมาณนี้อย่างนี้ได้ไหม นี่ แร่มันจะเป็นแบบนี้มันจะสักๆมันจะไม่เลื่อมไม่ลื่น อ่ะเนี่ยคือแร่ กับเมกะพัดอธิบายแบบนี้เข้าใจกว่าไหม ผู้ดีก็ไล่เงิน คือเวลาผมออกต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อนๆชอบบี้เพราะรู้ว่าของผมจำกัด ใช่ไหมฮะอันนี้คือพ่อแตงดอนยอ เขาเรียกว่าสมเด็จแลกควาย จากประสบการณ์ที่ยิงกันไม่ออก อ่า เขาไม่ได้ตั้งราคาซื้อขายกันเขาบอกว่าใครอยากได้เนื้อแร่ของพ่อแตงเนี่ยต้องเอาควายตัวหนึ่งมาแลกราคาเท่าควายหนึ่งตัวในสมัยก่อนเนี่ย เขาจึงเรียกว่าสมเด็จแลกควาย ใช่เนี่ยเห็นไหมนี่อย่างนี้ก็มีให้เห็นพอดี ว่าแร่กับเมกะพัดต่างกันยังไง นะครับผมไม่ได้ส่องนานแล้วผมก็ติดกล่องนี้มาส่องด้วย อันนี้คือ สมเด็จแลกควาย ซุ้มกอมีเนื้อขาวไหม คือต้องบอกว่าบางครั้งอ่ะ นะฮะเจ็ดร้อยปีที่แล้วไม่มีแต่เนื้อขาวเป็นสมเด็จโตสร้างล้อพิมพ์ได้มี นะครับ อ้าวนี่ สมเด็จแลกควาย พ่อแตงวัดดอนยอ องค์เป็นหมื่น ผมต้องบอกแบบนี้นะแล้วหาพระไม่ได้ด้วย เป็นพระสมเด็จ นะครับ ที่สมัยก่อนเนี่ยโดนยิงโดนอะไรกันมาเนี่ย นะครับ ไม่เข้าอ่ะ จนคนอยากได้พระหลวงพ่อคือแร่มีจำกัดใช่ไหมก็เทได้ไม่กี่องค์ใครที่อยากได้สมเด็จพ่อแตงต้องเอาควายหนึ่งตัวไปแลก คุณคิดว่าควายเนี่ยมันต้องใช้ไถนามันมีค่ามากกว่าไก่ไหม
ใช่เป็นเป็นเครื่องทำทำมาหากินเลย
เออแค่นั้นเนี่ยนี่พ่อแตงวัดดอนยอสมเด็จแลกควาย อุ้ย
เอารถไปแลกอะนะ
เนี่ยองค์เป็นหมื่นมาช้านานนี่องค์เนี้ยใครเอานะผมอยากให้เอาไปใช้พุทธคุณผมเอาแปดพัน นะครับพ่อแตงดอนยอมีหนังสือทำออกมาเหรียญหลวงพ่อแตง นะครับ ที่ว่าแพงๆอ่ะถ้าถามว่าเหรียญกับสมเด็จอ่ะสมเด็จ ประสบการณ์ปึก นะผมเอา แปดพัน บาท ให้องค์เดียวด้วยใครนะครับอยากแขวนสมเด็จเนื้อแร่พ่อแตงเอาไปใช้ ผมเคยประมูลถึงองค์ละ สองหมื่น นะ อาจารย์แขกหรือสอบเป็นคนประมูลไปด้วย
ใช่ไหมมัน
ไอ้ดีเลย์ดีเลย์อยู่แล้วไม่เป็นไรครับเราจะดูว่าสัญญาณดีเลย์นานขนาดไหน นี่นะฮะ ส่งดาวให้แล้วขอบคุณครับพี่ชาญชัยนะฮะ ท่านั้นผมใส่ไข่ปลา นะครับเป็นอันว่าเรียบร้อยกันนะฮะสมเด็จหลวงพ่อแตง นะครับเนี่ยนะครับพระบางอย่างพระดังพระดีหายากจนคนไม่รู้จักเดี๋ยวผมเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อแตงให้ฟังหน่อยพ่อแตงเป็นลาว เป็นเชื้อสายลาวพ่อแตงวัดดอนยอเนี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อห้องวัดช่องลม นะครับก็ไปเรียน สมัยก่อนสำนักเรียนเนี่ยมันจะอยู่ปากง่าม นะครับแม่กอง ครับก็ไปเจอกับพ่อศักดิ์วัดไซพ่อศักดิ์วัดไซนี้ก็สายหลวงพ่ออ่วมวัดไซ เขาก็มีการลองกัน นะฮะ พ่อแตงเนี่ย ดึงหนัง ออกและให้เอาตะปูเนี่ยเอาค้อนตอกลงไป ติดกับกระดานไม่เข้าอ่ะ สักยันจากหลวงพ่อห้องวัดช่องลม พ่อแตงเนี่ยเป็นเป็นข้าราชการด้วยนะ นะครับ เก่งมากเรียนวิชาจากพ่อห้องวัดช่องลม นะครับ จนมีคนเพชรเนี่ยที่เป็นเชื้อสายลาวเหมือนกันเนี่ย นะครับบริจาคที่ เนี่ยที่นครถมดอนยอเนี่ย นะสร้างวัดให้ท่าน นะครับ ท่านเนี่ยบูรณะวัดเนี่ย นะฮะโดยการที่ชาวบ้านเนี่ย เอาข้าวสารมาให้ แล้วท่านก็เอาข้าวสารนั้นน่ะ รู้ไหมฮะเอาไปให้ใคร รู้จักแปะลงสีโง่กิมโคยไหมฮะ แปะลงสีโง่กิมโคยเนี่ย แกเป็นคนบางเลนนะครับ อยู่ตลาดเกาะแรดนะ สนิทกับพ่อแตง แปะลงสีเนี่ยก็เอาข้าวหลวงพ่อแตงไปแล้วก็ไปซื้อสี ไปซื้อปูนไปซื้ออะไรมา แลกกับข้าว จนสร้างโบสถ์เสร็จ กระดูกผีเนี่ยที่พ่อเต๋เอาไปสร้างพระ กระดูกผีที่พ่อแหยมวัดดอนพุทราเอาไปสร้างขุนแผนเนี่ยเป็นกระดูกผีจากป่าช้าวัดดอนยอนะครับ บางคนไม่รู้นะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจึงมี นะครับชื่อ ของพระเกจิชั้นนำเมืองนครปฐมในยุคปีสองสี่แปดกว่าถึงสองพันห้าร้อยว่าเต๋โตแตงแดงอินเกิด เต๋ก็คือหลวงพ่อเต๋วัดสามงามโตก็คือพ่อโตวัดย่าไซ เต๋โตแตงคือพ่อแตงดอนยอ แดงพ่อแดงวัดทุ่งคอก อินคือพ่ออินวัดสะสีมุมเกิดคือหลวงพ่อเกิดวัดทับหลวง เขาจึงมีนะฮะ คำบอกเล่าว่าพระเกจิยุคนั้น นะครับที่สุดยอดก็คือเต๋โตแตงแดงอินเกิด สมัยนี้ นะครับ ถ้าไม่ใช่ เซียนพระจริงๆก็จะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ นี่แหละครับสมเด็จนี้เขาเรียกสมเด็จแลกควายในประเทศไทยนะมีสมเด็จ ที่ใครยอมเอาควายหนึ่งตัวมาแลกบ้างครับในยุคนั้นนะ แล้วก็ ท่านก็ ออก นะครับ ใบฎีกาให้กับคนที่มาทำบุญ ปรากฏว่าใบฎีกาอันนั้นน่ะที่เขียนชื่อ ของทหารที่อยู่ที่ใต้ มาทำบุญแล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อไปปรากฏโดนยิงครับ โดนยิงด้วย เอ็ม สิบหก แล้วไม่เข้า คนก็เลยแห่ให้หลวงพ่อเนี่ยเอาใบฎีกามาพับจานอักขระแล้วก็ถักเชือกทำตะกรุด ตะกรุดหลวงพ่อแตงเนี่ยผ่ามาข้างในเป็นใบฎีกานะครับเป็นใบฎีกาที่มีชื่อเจ้าของคนทำบุญแล้วก็เขียนยันลงไปแล้วก็ถักเชือก ตะกรุดหลวงพ่อแตงถ้าคุณผ่ามาข้างในเป็นกระดาษใบฎีกา หมด ผมชอบเล่าเรื่องพวกนี้ ไม่งั้นคนจะไม่รู้ว่า วัตถุมงคลสมัยก่อนเนี่ย นะครับ พุทธคุณต้องขนาดไหนคนถึงยอม ที่จะเอาเงินหรือเอาของมีค่ามาแลกกับสิ่งนั้น ไม่ใช่เซียนบอกอันนี้ดีแล้วคนสมัยก่อนจะเชื่อนะเขาเช่าเขาหาในสิ่งที่ เกิดประสบการณ์ที่เขาเห็นที่เขารู้ นะครับอ่าใช่พ่อสิงโตราชยาไซเตโตแตงแดงอินเกิด อ้าว